สวัสดีครับ ผมมาช่วยดูแลรณรงค์เรื่องมลพิษทางน้ำนะครับ
แล้วมลพิษทางน้ำมันเกิดจากอะไรครับน้อง
คนทิ้งขยะฮะ ก็ทิ้งขยะลงคลองลงแม่น้ำอะ
แล้วการปล่อยน้ำเสียได้ใช่ด้วยปะ
ใช่ครับ
แล้วน้ำเสียเนี่ยมันออกมาจากไหนอ๋อ
ก็ ก็จากพวกโรงงานอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาไม่ยอมบำบัดน้ำก่อนเขาเขาก็ปล่อยลงมาเลย แล้ว ก็น้ำมันก็เกิด การเน่าเสีย
โอ้แล้ว มนุษย์เราเนี่ย ทำให้เกิดน้ำเสียได้ไหม
ได้ครับเป็นส่วนเยอะเลยครับ
ทำยัง ทำยังไงเหรอครับน้อง
ก็ ถ้าเกิดเขาไม่ทิ้งขยะโลกมันก็ไม่ร้อนมันแบบแบบ ว่าแบบแบบโลกแล้วก็ร่มเย็นขึ้นนะ
โอ้น้ำเสียนี่มันเกิดมาจากมนุษย์ใช่ปะ
ครับ
แล้วเราจะมีวิธีการป้องกันยังไงอะครับ
ก็คือว่า ก็อย่าทิ้งขยะลงแม่น้ำลำคลองก่อนจะจะปล่อยน้ำเสียก็ ขอให้นี่ก่อนนะครับผมบำบัดน้ำก่อน
ถ้าน้องมีเพื่อนนะครับน้องจะบอกเพื่อนว่าอย่างไรครับเกี่ยวกับการบำบัดบำบัดน้ำเสีย
บอกว่า ก็บอกว่าแล้วก็อย่าทิ้งเลยนะครับว่ามันมันไม่ดีต่อโลกครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ